เมียจ๋ายูเองนะฮะก็อยู่ไทยมานานแล้ว พูดไทยเองก็ชัดแล้วเถียงก็ชัดตอนดุนี่คือยิ่งชัดหนักเลยวันนี้นะยูเนี่ยต้องมาสอนเด็ก รุ่นลูกแล้วกัน สอนเขาเนี่ยพูดภาษาไทยหน่อย นะครับ
ไอ้นี่นะ
อืม
ทำไมมีคนไทยเยอะไม่สอนให้ไอสอนอ่ะอย่าไปโทษไอเวลาเขาพูดเพี้ยนนะ
นี่พูดผิดแบบแบบโอเคอ่ะไปเลยยูไป What's your name?
ออโรล่า
Aurora นี่คือ
เต้าหู้
อะไรฮะ
เต้าหู้
ต้นฉบับนะฮะ ยังไม่ชัดนะฮะ
เดี๋ยวก่อนใครสอนอ่ะ
ไข่โสน่ะ
ใครสอนยูโตะอันนี้เรียกว่า
อ๋อไข่โสน่ะ
ใครไม่ใช่ใครสอนยูชื่อนี้
อ่ะเมียดีกว่า
เขาพูดอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าพูดแล้ว
แล้วของเมียฮะ
เขาทำให้ไม่มั่นใจแล้ว
ของเมียล่ะ
ภาษาจีนโต้ฟู่ภาษาไทยคล้ายๆกับภาษาจีนมากเลยหลายอย่าง
อืม
ก็เลยเขาเรียกว่า
อืม
เต้าหู้
เต้าหู้ ใช่เต้าหู้
เก่ง สอนรู้ปั๊บต่อไปอันนี้เรียกว่า
ใช่ไหม อืม
这个叫什么
อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อยู่ยังไม่ได้กินที่ไทยเหรอ
อยู่ก็มาไปไทย
โอเคอีกรอบหนึ่ง你在泰国吃过了吗油条
อ่ะ ไม่ไม่ใช่
ยัง ยังค่ะ
หมดแล้ว
ไม่ใช่หมดแล้วหมดแล้ว是没有了
อ่ะ
ยังค่ะ是还没有
อ่ะยังค่ะไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย
对对用这里ไม่เคย
เป็นมะเขือเลยปลาท่องโกเนี่ย
ฉันไม่เคยกิน
ใช่ใช่ ไม่เคยกิน
เคย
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 เคย เคย
เออไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
เออปาต้องโก
ป่าตุ้งเก๋อป่าตุ้งเก๋อใช่ไหม
อืม กำไป
กิน
กิน จิ้มไหมคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
อันนี้ 南京媳妇ค่ะ
อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ南京媳妇
อะไรฮะ
南京媳妇
ไม่เคยจะเจอมาก่อนเลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับปลาท่องโกนะฮะ
อะไรเขียวๆบอกซีฟู้ดด้วยก่อน
เอออยู่นี่คืออ่า
南京媳
ถังขยะใช่ไหม
อะไรฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถังขยะ
สังขยะ
ไม่ใช่
สังขยะ
เกือบแล้ว ไม่ใช่สังขยา
สังขยะอ๋อสังขยะ
อ่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
อันนี้
อืม
สังขยะ
สังขยา สีเขียว
ปัดต้องโก
เอาใครมาสอน
ปัดต้องโก
ป่าตุ้งกัวสังขยา
จิ้มแล้วก็อ่ำ
สิ่ง
กินเลยค่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าไอก็ไม่รู้
อืม
เมี่ยงคำ
เมียงคัง
คำใช่ปะคำ
คำ
เมียง
เมียง
คำ
เอาใครมาสอนเนี่ย
คำ
ทิชชู่ <laughs> น้ำจิ้มนี้เรียกว่าน้ำจิ้มหล่นเต้าเจี้ยว
南京楼道楼道教，
น้ำจิ้ม
南南京
จิ้ม
南京京
ไม่มีจุ๊บแล้วแหละ <laughs> น้ำจิ้ม
南京楼
เต้าเจี้ยว
南南京楼道教
อะไร
ใช่
ชื่อ
ฟันแตกแล้วมั้งเนี่ย
อ๋ออร่อยอ่ะอืม
ไม่เหมือนที่เมื่อกี้กินอันนี้เลย <laughs> โอเค
嗯，这个是鱼。
อันนี้เวลามาเนี่ยมาพร้อมเป็นเซตไปเลย
嗯，
ปลาดุกย่าง
ปลาตุ่มย่าง
ปลาดุก
ปลาตุ
ย่าง
ย่างปลาตุ่มย่าง
ชื่อเขาแหละจับไว้อันนี้เรียกว่าอะไร
อืมไอ้นี่
ยูลองชิมอันนี้ให้เขาดูหน่อยดิเขาก็ไม่กล้ากินเขาบอก
อืม
ดูดูท่าทางรสชาติของเหมือนอันเนี้ย
อร่อยมาก
ไม่อร่อยโอเคเดี๋ยวไอจะขอเช็คชื่อกันหน่อยนะครับอันนี้
อืม อืม
เรียกว่า
เต้าหู้
เฮ้ยเก่งเฮ้ยชัดแล้วนะนี่
เมี่ยงคำ
เก่งใช้ได้อันนี้หนูจะเรียกว่า
ผักขม
เออผักโขมเออดีดีดีไปเรียนใหม่เลยปลาท่องโก
ปัดตงโก
ปลาตุ้งโก
โอเคได้อยู่ใช้ได้นะสุดท้ายเลยนี่
ปลาคูย่าง
ฮะ
ปลาดุก
ปลาลูย่าง
ไม่ใช่
ปลาดูย่าง
เออดีประตูย่างดีผีฟันแตกอะยิงประตูแล้วนะฮะโอ้โหเมียไอ้นี่เก่งจริงๆนะเนี่ยสอนน้องเขาพูดไทยได้ชัดเจนเลยนะ
ไอ้ไม่เก่งเขาเก่งเขาเรียนไว้
เฮ้ย ยูจ๋าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบออกไปซื้อของกันอยู่นะเพราะว่าโลตัสเนี่ยเขามีแคมเปญโลแบ็กลดหนักประหยัดจริงซื้อของถูกซื้อที่
โลตัสซ่า
เออโลตัส
ป๊าป๊ามามาถึงเวลาไปโลตัสแล้วค่ะ Let's go มาม่าคะถึงโลตัสแล้วค่ะ เราไปช้อปปิ้งกันเลย
ไปเลยเร็ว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 
ไปสิจะรออะไรเลยครับลูกขาและตอนนี้ก็คือว่าต้องมาแข่งช้อปปิ้งกันนะฮะป้าป้าเนี่ยจะให้เงินคนละห้าร้อยบาทถ้าเกิดว่าใครช้อปปิ้งเกินบิลมาถือว่าแพ้ Let's go ไปกันเลยค่ะโลแบ็กยกทัพสินค้าแบรนด์ดังคุณภาพดีต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าไม่เคยผิดหวังกับโลตัสเลยนะครับเพราะโลตัสเนี่ยเขาจัดแคมเปญโรแบ็กลดหนักประหยัดจริงมีให้เลือกช็อปของกินของใช้กว่าห้าร้อยรายการแถมยังสามารถเลือกช็อปได้ทุกช่องทางกว่า สองพัน สาขาและในโลตัสช็อปออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมไปจนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า challenge นี้แม่หรือลูกใครจะชนะนะครับ เอาเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือว่าจะมาสรุปบิลกันแล้วนะครับผม โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาท เมียผมแน่ๆ ขาช็อป ลูกสาวครับ เด็กดีฮะบีลีฟช็อปไปที่ สี่ร้อยสามสิบ บาท บีลีฟเป็นผู้ชนะ เฮ้ย เฮ้ย เล่นท่าอะไรครับลูก
โรแบ็คค่ะ โรแบ็คลดหนักประหยัดจริงค่ะ
โอ้โห โลแบ็กลดหนักประหยัดจริง อ่ะ ไม่รอช้า ไป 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 ไป
นี่โรแบ็คนี่
ไป รีบไปช็อปสินค้าโลแบ็กลดหนักประหยัดจริงที่โลตัสนะครับ โลแบ็กยกทัพสินค้าแบรนด์ดังคุณภาพดี